อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะอามื้อนี้ลูกสาวลาศิลานีควงครูมากับไอชนะพลบอกไอชนะพลนนทลือชาค่ะมื้อนี้ได้มาลองมาล่ำบ้านของเฮาอาลูกสาวลานะคะ อยู่บ้านโคกกลางตำบลหัวดงอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะอ่าขอฝากซื้อฝากเสียงกับพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนอาสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า หก สอง ค่ะ หรือว่าติดต่อมาทาง ออนซอนทีวีก็ได้ค่ะ เอาอาจารย์ดนตรีอารมณ์ศูนย์จะบาทกันนะอาจารย์ โอ้ห่อนตัวละเอื่อยตัวละอายเอามามาแล้วศิลานี่หมอลำเน่มาแล้วศิลานี่หมอลำหน่อย มาหา เอามามาแล้วศิลานี่มาแล้วศิลานี่หลานหลาได้มาหาแม่ป่าใหญ่ลูกสะใภ้ของลุงป่าอ่าวอ่าแมนสุคนลำมาโดนทนสู่ให้คำสู้อย่าได้ห่าง อย่าสิป่าหลานหน่อยซอยถิ่มอยู่กลางดง สมประสงค์ลำมือนี้อยากได้ดีแมนสุยาง ทั้งจังบาวาดฟอนลำฟอนแมนสุแนว ดีหรือหายก็อยากได้กำลังใจจากพ่อแม่ใครแน่พวกหมู่เจ้าเชียร์หลานหน่อยบ่ปล่อยว่างสละแล้ว เอาอาจารย์ยาวไปเลยค่ะวางหันไอเราล่ำแล้ว เอายาวเลยค่ะ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องบ้านเฮาอาลุกขึ้นมาย้อย้อนฟอนซอยกันค่ะ เอามือนี่สะอ่อนหมอลำจะแม่นผู้จบผู้งามคัก เอาฮานี่เอาฮานี่หมอแคนเอ้ยเล่งเจ้าเล่งหมอแคนเจ้าเล่งเล่งเจ้าเล่งหมอแคนเจ้าเล่งหันเจ้าบ่เล่งบ่เล่งอ่ะบ่เล่งเสียงก่อยบ่ดังอ่ะเด็กมาบ่ฮานี่ได้ยินบ่โตผู้มันขันบ่ห้องทรงห้องทรงห้อง สองเมืองสองกาบ่ลงแดงแม่ปางหน้าสร้างกันได้ยืนกูปากันละจักรวาลทั้งสี่สาวนางยันละที่เย็นเขาวังเขาได้ยินเขาอันว่ากูกูมันขันละมะแรงนั่นละมันโลดบินละนำกันนี่นั้นดงนั่นละสาวนางอันไตสันละมาคือไก่บ้านบ่หอแกนเอ้ยเจ้าเอ้ยเอิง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 เอิงเอ้ยอาชะเอิงเอ้ยอาชะเอิงเอ้ยอาชะเอิงเอ้ยเด้อคนเด้อเด้อคนเด้อเด้อเด้อคนเด้อเอาหมอแคนว่าจังไดคะเอวนี่ เห็นนั่นเด้อเห็นแต่ป่าเลยละละทางบ้านแม่เฮาลังบอนผิดละเอาเงาเอาเงาต่อสันลันบางมีทางงอทางงักงอแงนเอาแงนกันมาเด้อเจ้าบ่แค้นรีบยางว่าเด้อเจ้าบ่แค้นรีบยางสัตว์ในดงอ่ะฟังอันละมันออกจังได้กระตับงาไม่เรียกชื่อลำดวนละมาแรงนั่นละมันโลกวนเบิดเคืนคือจังเสียงแค้นเจ้าลำโตบินละมาเขาโยในหูดังมาวีโมเวโม เวโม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 บ้ากันบินแต่ละแม่นแต่จะละจนแจ้งจะมีเสียงเสดีมันให้แขนน้อยใส่ดังมาวีบอนวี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 บอนวีวีวีบอนชานี่บอนเลยถึงต้นไม้สาวนางให้ใส่กินน้อยนั้นนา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 ผู้นาเราคิงบางเอ้ยเราผู้นาเราคิงกันบางเอ้ย กันบางเอ้ย ฟอนไปฟอนมามือสวกหมอแค้นมาเนี่ย อ้าวฮานี่พอดึกมาแล้วอากาศพายเผยว่าสิเลยเดินดงไว้แค่ลายหน่อยอ่านหนังสือลายสอยเฮ็ดเสียงสีมอยมอยนางเจ้า เขาใส่หันไปชมป่าไม้เก่าตลาตีดันออกจากนางลาดแลนเดียวมองเห็นโยงอังบาดแก้วพัดกลางดาวเมื่อเศร้าใดลำดวนหอมหวนหอมหวนหอมหวนคือจังเมื่อน้องเป็นสละนางนั้นพักเสาดงเลยดงเบิ่งคือหอม เอาไม่ตั้งแต่แนมเดียวเอนางเอาต้นลัดป่าดอกกระพงกวงสาโกนามันกวางไผ่เดเดินป่าก็แม่นเสือสาใส่อย่ามัวเว้าผิดพี่ว่าแม่นสาแท้นอนนคนละอีนางเอาต้นเดียวโมเดลมันดันไม่ได้น เด้งดันเดินดันดันต่อยอกายกกายกกายก ขายกกะละแม่นยังใหญ่เหลือไปบ่เศร้าได้ยินเขาอันห้องจะบางอลอมันมาออเสียงใสหำให้แห้งห้องบัดฟังไปฟังมาคือจังเสียงฉันเอื่นสิลานี่เอ้ยถ้าอายแน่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 ว่าแม่นเจ้าแท้แท้มาอื่นพวกหาอีนางลำเลยหยุดอยู่ท่าเขาหนึ่งเลยหายนกไตไว้มันกลัวบ่ให้กูเดินได้มาซื้อกาแนวนี้เป็นขนาดอาไนโอละนอฮานี่คงเถิดก่อนเถิด อาเต้ยอาจารย์ อายางตายออกแล้วอายาเหม็นล่ะเด้อ เลี้ยวเจ้าเห็นหน้าคันเลี้ยวเจ้าเห็นหน้าข้ามาเกือกระดาษพออยากว่าลูกไปไปให้อีแม่แยงดอแดดอแดดองแดงดอแดดอแดดองแดงให้น้องแต่งงานจักเกินสามปีเสียน แต่งเอาพี่ชายพรขั้นแม่นกินละบ่เป็นสาวนางละมีนางกะสิปอนขั้นแม่นนอนบ่หลับสาวนางละมีนางกะสิกอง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 หอมบ่มีนางกะสิกมโลมอายแม่นยังคืนโอ้ยนั่นละนาละนวลนาละนาละนวลนวลนาผู้นาเราทิ้งบางเอ้ยละผู้นาเราทิ้งกันบางเอ้ย กันบางเอ้ย ขอบคุณไปทางเจ้าภาพนะคะมื้อนี้ ขอให้เจ้าภาพอยู่ดีมีแห้ง ความสุขยายได้ความไข่ยายมีเด้อ วันนี้เจ้าภาพศรัทธาวันนี้เจ้าภาพศรัทธาได้จ้างหนูมาลำช่วยงานบุญศิลานีเด้ขอขอบคุณละที่ท่านการุณไม่ลืมคุณค่าจะขอลำตอบแทนให้แฟนๆได้สุขสำราญวันนี้เจ้าภาพจัดงานทำบุญทำทานหวานร้อยกว่าซอง ทุกคนม้วนใจใส่เองทุกคนม้วนใจใส่ยิงทั้งชายทั้งหญิงฟังแล้วเชิญเชิญบ้านเฮามีแต่ความเคือกคืนเคือกคืนได้เคือกคืนเคือกคืนพวกไทยเพื่อนจัดมาให้พวกไทยเพื่อนจัดมาให้มีอาหารบันเทิงหลายสิ่งเป็นความจริงบ่ได้กล่าวอ้างทางเจ้าจังแม่นเดโสเคเถิดนะศรัทธาศิลนีนี่นะจะขออวยพรยามหลับหรือว่ายามนอนยามหลับหรือว่ายามนอนอย่าได้อาวรณ์เพื่อความของใจเดินทางขอให้ปลอดภัยสุขภาพร่างกายโรคภัยบ่มีนอนหลับก็ให้ฝันดีนอนหลับก็ให้ฝันดีถูกลอตเตอรี่มีเงินมีดอก ไม่ปองสิ่งใดให้ใดไม่ปองสิ่งใดให้ใดโชคดีใช่อยากให้อย่าป่วยอยากให้อย่าป่วยมีแต่รวยรวยรวยขึ้นนามีแต่รวยรวยรวยขึ้นนาอย่าลีลาแม่นละคนอย่าเจ็บอย่าจนให้ทุกคนรอยยิ้ม ถึงชายถึงหญิง จะรักนะ อันยกขึ้นสูงหลาย มันสิบ่ถือกินติไอ้ อาเต้ยคนหลังยังคอ คนหลังยังคอย เกี่ยวขอรอรอแฟนอีกสอง อีกสองผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะช่วงนี้ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะรับเขาพระสุเมรุน้องน้อยแข้งคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นละมองเห็นเชลือสีคราม ตาลอยคอยแฟนอยู่ตั้งแต่ละแสนปวดหัวใจ ลือไปลงไหลพบสาวใหม่หนึ่งในสยามคนน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย ตาเว้นคอยจากสีลอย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 คอยท่าเพียงนี้เพียงใส่ไปพี่บ่มีหวานวงเมื่อหนึ่งคงจักเถือจักยามแม่ทำหัวใจว่าคิดถึงคือเจ้าคนเราต้องดูทุกด้านความทรมานนี่คือการรอคอยพี่จากน้องไปถึงไกลตัวน้องสักหน่อยเหตุบางหน้าคนหลังคอยใจดองน้อย แทบขาดร้อนร้อน ถ้าหากจะคิดนอกใจจะรักสาวใดคิดไว้หัวใจสังอ่อนเองคนหน้า ขอเพื่อ ยังนอนเขาอาวรณ์ร้องรำดังไฟเผาสวงห่วงบางนะรักคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดคำรวงคนละเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักคนสวงห่วงเขาบางสิ เป็นปีเป็นเดือนคอยท่าเป็นปีเป็นเดือนคอยท่าคำสัญญายังห้ามคือเขาคนอื่นห้ามเอาน้องเหนือจากอายตาสายน้องว่าแลแค่วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกตรงตรงในสวยยามสู่มือเห็นไผบ่คือได้เห็นเจ้า เห็นไผ บ่คือ ได้เห็นเจ้า